สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ suthichai live Plus เช้า วันพุธที่สามสิบกรกฎาคมครับ อ่านหนังสือดีๆให้ฟัง สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เดือนนี้ทั้งเดือนอ่านหนังสือสามก๊กให้ฟัง วรรณคดีระดับโลกที่ไม่มีใครไม่รู้จัก แต่จะได้อ่านครบหรือไม่ สำหรับบางคนอ่านและสนุกแต่ก็ทิ้งไป ผมก็อ่านแล้วก็ กว่าจะกลับมาอ่านได้สนุก มันมีทั้งรสชาติของการสู้รบไหวพริบ เรื่องของ ความจงรักภักดี กตัญญูแต่ขณะเดียวกันก็มีเรื่องของการหักหลัง ใช้เล่ห์เหลี่ยมเพทุบายเพื่อ เอาชนะ ในการศึก สามก๊กจึงเป็น วรรณคดีที่สอนทุกๆเรื่องสอนให้คนฉลาดรู้เท่าทัน ไม่สอนให้คนโกงนะครับสอนให้รู้ได้ว่าเรื่องคอร์รัปชันทุจริตบ้าอำนาจนั้นเป็นอันตรายเพียงใด วันนี้เป็นบทที่เก้าครับ จับปลาในน้ำขุ่น จับปลาในน้ำขุ่น ประโยคเด็ด ของ ตอนนี้คือ ภายในทัพอ้วนเสี้ยวมีการแอบจับปลาในน้ำขุ่น แต่ด้านตั๋งโต๊ะขุนนางกับแม่ทัพนายกอง ต่างจับปลากันในน้ำใสๆมันเป็นอย่างไร จับ ปลาในน้ำขุ่น กับจับปลาในน้ำใสๆมันต่างกันอย่างไร แล้วบทที่สิบด้วยครับวันนี้ บทที่สิบ พลิกแผ่นดินด้วยอุบายหญิงงาม ประโยคเด็ดของบทที่สิบนี้บอกตั๋งโต๊ะมัวเพลินหลงรักปักใจในความงดงามของเตียวเซียน จึงมิทันไหวตัว สังเกตพบความหมายคมลึกที่ถูกสอดแทรกไว้ในเนื้อเพลง ได้แต่ออกปากชมว่าร้องได้ไพเราะนัก อุบายหญิงงามเป็นอันตราย อย่างไร สามก๊กนี่ เด็ดจริงๆในเรื่องเล่าถึงนักรบ ถึงอุบายหญิงงาม การทรยศหักหลังการพิชิต ยื้อแย่งอำนาจผ่านกลเม็ดเด็ดพราย รวมไปถึงผู้หญิงด้วย เชิญฟังครับ สามก๊ก ฉบับนักบริหาร ศาสตราจารย์เจริญ วัฒนศิลป์ บทที่เก้า จับปลาในน้ำขุ่น ครั้งนั้น ลิยูกุนซือคนเก่ง ผู้ถนัดแนวความคิดวิชามาร แนะนำตั๋งโต๊ะให้ย้ายเมืองหลวงจากลกเอียง ไปตั้งที่เมืองเตียงอัน ซึ่งอยู่ด้านตะวันตก มีภูเขาล้อมรอบเหมาะแก่การป้องกัน มีขุนนางหลายคนคัดค้าน แต่ตั๋งโต๊ะหาฟังไม่ กลับให้เอาขุนนางที่ขัดขวางไปประหารชีวิตเสียสองคน โดยมิต้อง ใช้วิธี อุ้มฆ่า ในสมัยนั้นลิยู ยังให้ความคิดแบบเพี้ยนๆอีกว่าการสร้างเมืองใหม่ อาหารและเงินทองในท้องพระคลังมีอยู่น้อยไม่พอทำการ ก็ให้ไปยึดทรัพย์จากเศรษฐีพ่อค้าในเมืองลกเอียง ที่มีเงินทอง ข้าวของ รวมทั้งพรรคพวกอ้วนเสี้ยวกับพวก ที่มีอยู่ในเมืองหลวง ให้จับฆ่าแล้วยึดทรัพย์มาทั้งหมด ตั๋งโต๊ะเห็นชอบด้วย จึงให้ลิฉุย กุยกี จัดทหารห้าพันคนไปทำการ แล้วเร่งอพยพราษฎรไปเมืองหลวงใหม่ บ้านเมืองตึงตกอยู่ในลักษณะกลียุค ประชาราษฎร์ได้รับความเดือดร้อน เสียงคร่ำครวญร้องไห้ได้ยินกันทั้งเมือง ก่อนออกจากเมืองตั๋งโต๊ะสวมบทบาทจักรพรรดิเนโรยุคเผากรุงโรม ตั๋งโต๊ะสั่งเผาพระนครลกเอียงแล้วให้ลิโป้คุมทหารไปขุดรื้อ ฮวงซุย บุรพกษัตริย์ กับฮวงซุยชาวบ้าน เก็บกวาดทรัพย์ที่ฝังไว้หลายพันเล่มเกวียน เสร็จแล้วจึงเชิญเสด็จพระเจ้าเฮียนเต้กับเหล่าสนมกำนันใน ยกไปประทับณเตียงอันเมืองหลวงใหม่ อ้วนเสี้ยวเห็นเพลิงไหม้ใหญ่จึงให้ทหารเข้าไปดับไฟแล้วยกทัพเข้าไปตั้งในกำแพงเมือง โจโฉขอยกทัพไปตามตีขนาบตั๋งโต๊ะ อ้วนเสี้ยวกับทัพหัวเมืองไม่เห็นด้วย บอกว่าทหารยังอิดโรย โจโฉเคืองหนัก ตำหนิอ้วนเสี้ยวด้วยสำนวนเผ็ดร้อน ตั๋งโต๊ะมันเผาวัง ขับไล่ฮ่องเต้ ทั่วล่าสะเทือน ไม่มีหลักยึด ราชวงศ์สะเทือน เป็นตายเท่ากัน แล้วยังจะยั้งทัพอยู่ทำไม ตั๋งโต๊ะมันกลัวกองทัพหัวเมือง ถึงได้ย้ายราชธานีหนีไปเตียงอัน สงครามเฮาโลกวน ลิโป้พ่ายแพ้ พวกโจรขวัญสลาย ฝ่ายเราฮึกเหิม เผด็จศึกตอนนี้ใต้ล่าจะสันติ ยายมัวลังเลไม่รบ เสียโอกาสทองทำไม ไม่ได้เรื่องเลยสักคน บ้าทั้งนั้น โจโฉโกรธจัดประนามอ้วนเสี้ยว มึงก็เป็นแค่เด็กเลี้ยงโค ว่าแล้วโจโฉหุนหัน คุมทหารส่วนน้อยของตนตามติด ตั๋งโต๊ะไป แต่ถูกกองทัพตั๋งโต๊ะแอบซุ่มตีแตกกลับมา จึงนำกองกำลังแยกทางกลับตงกุน กองซุ่นจ้าน เจ้าเมืองปักกิ่งที่มีเล่าปีอยู่ด้วยก็ว่า ใครขืนร่วมคิดการใหญ่กับผู้นำอย่างอ้วนเสี้ยวจักต้องตายเปล่า ผู้นำอย่างอ้วนเสี้ยวเปรียบเสมือนศพแห้ง ที่อยู่ในกระท่อมร้าง ในการเลือกเข้าร่วมพรรคการเมือง จึงต้องตระหนักในข้อนี้ให้จงหนัก บางทีหัวหน้าพรรคยังมีชีวิตอยู่ แต่ก็ไม่แตกต่างอะไรกับศพแห้งในกระท่อมร้าง ดังคำของกองซุนจาน เวลาผ่านไป อุดมการณ์ของทัพสิบแปดหัวเมืองเริ่มแปรเปลี่ยน แต่ละทัพมิได้หนุนซึ่งกันและกัน ขาดเอกภาพของกองทัพ แต่ละผู้นำมัวแต่เล่นแง่คิดเอาเปรียบกัน ความแตกแยกของทัพสิบแปดหัวเมืองมาถึงที่สุด เมื่อซุนเกียนเจ้าเมืองเตียงสา ไปพบตราหยกวิเศษ พระราชลัญจกรมีค่าตกทอดมาแต่สมัยราชวงศ์จิน ซุนเกียนแอบเก็บรักษาเอาไว้ อ้วนเสี้ยวรู้ข่าวจึงเกิดการแข่งแย่งกัน แต่ละคนคิดแต่จะลอบจับปลาในน้ำขุ่น ซุนเกียนผิดใจจึงยกทัพกลับเมืองเตียงสา ทัพสิบแปดหัวเมืองจึงแตกสลาย ตั้งแต่เพลานั้น พอร้างศึก ตั๋งโต๊ะเร่งสร้างราชธานีใหม่ ควบคุมอำนาจการบริหารเข้มงวด แต่งตั้งญาติพี่น้องแซ่ตั๋งกับพรรคพวกใกล้ชิดกับตนเป็นขุนนาง เป็นผู้ใหญ่ผู้น้อยกันทั่วหน้า มีอยู่วันหนึ่ง ตั๋งโต๊ะเชิญขุนนางมากินโต๊ะ แล้วให้ทหารเอาพวกก่อการขบฏตามหัวเมืองฝ่ายเหนือห้าร้อยคน มาตัดแขนตัดขาตัดหูตัดลิ้น ควักตา จับใส่กระทะทอด ตั๋งโต๊ะเสพสุราพลางหัวเราะจนกระทั่งคนทั้งห้าร้อยคน ขาดใจตายหมดต่อหน้าคนทั้งปวง อีกครั้งหนึ่งตั๋งโต๊ะจัดเลี้ยงขุนนางขึ้นอีก ขณะที่ทุกคนกำลังเสพสุราเพลินอยู่ ลิโป้เข้ามากระซิบข้างหู ตั๋งโต๊ะจึงให้ลิโป้ไปลากตัวเตียวอุ่นขุนนางผู้หนึ่งที่อยู่ในงานเลี้ยงลากออกไปข้างนอก ขุนนางทั้งหลายตกตะลึงดูตากัน สักครู่หนึ่ง ลิโป้หิ้วเอาศีรษะเตียวอุ่นใส่กระบะเข้ามาให้ตั๋งโต๊ะดู คนทั้งปวงก็ยิ่งตกใจ ตั๋งโต๊ะหัวเราะแล้วจึงว่า ท่านทั้งหลายอย่าได้ตกใจ ที่เกิดเหตุนี้เพราะเตียวอุ่นคิดกบฏ ไปเข้าด้วยกับอ้วนเสี้ยว จะทำร้ายเราจึงฆ่าเสีย พวกท่านมิได้คิดร้ายสมรู้ร่วมคิดด้วยกับมัน ก็อย่าได้เป็นทุกข์ กินโต๊ะกันตามสบายต่อไป ตั๋งโต๊ะกับลิโป้ ทำปฏิบัติการเชือดไก่ให้ลิงดู ตั้งแต่นั้นมาตั๋งโต๊ะกำเริบเสบสารหนักข้อขึ้นทุกวัน จัดหาสาวน้อยรูปงามประมาณแปดร้อยคน ตั้งฮาเร็มสำหรับบำเรอความสุขให้แก่ตน แต่งตั้งยศตัวเองใหม่ เกณฑ์ให้คนทั้งปวงเรียกว่า ซ่องหู แปลว่า พระราชบิดา เลี้ยงเวลาตั๋งโต๊ะจะไปแห่งใดก็จัดตั้งกระบวนแห่แหน เทียบฮ่องเต้เสด็จ พระเจ้าเฮียนเต้เป็นแค่หุ่นเชิดของแม่ทัพตั๋งโต๊ะผู้อยู่เหนือกษัตริย์ เหตุการณ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้น เป็นที่ขุ่นเคืองของขุนนาง และปวงประชาอย่างยิ่ง พรรคพวกญาติพี่น้องของตั๋งโต๊ะก่อการคอร์รัปชันอย่างโจ๋งครึ่ม ไม่มีใครกล้าหือที่จะเอาไปตรวจสอบ องค์กรกลางไม่กล้าแม้แต่จะคัดค้านท้วงติง ภายในทัพอ้วนเสี้ยวมีการแอบจับปลาในน้ำขุ่น แต่ทางด้านตั๋งโต๊ะขุนนางกับแม่ทัพนายกองต่างจับปลากันในน้ำใสๆเห็นกันชัดๆแต่ก็ไม่มีใครกล้าหือ หรือกล้าเข้าไปแตะต้อง สังคมจีนในยุคนั้น จึงตกอยู่ในสภาพมือใครยาวสาวได้สาวเอา บ้านเมืองตกอยู่ในสภาพพาราสาวัตถี ไม่มีใครปราณีใคร ฝ่ายอ้องอุ่นขุนนางที่มอบมีดสั้นโบราณให้โจโฉไปลอบฆ่าตั๋งโต๊ะ ก็ยังคงครุ่นคิดกำจัดตั๋งโต๊ะอยู่มิได้ขาด คืนหนึ่ง คิดมาก หาได้หลับนอนไม่ ถือไม้เท้าไปยืนพิงถอนหายใจเฮือกเฮือกน้ำตารักชาติไหลอยู่ในสวนดอกไม้ ได้ยินเสียงทอดใจของหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้า ก็พบเตียวเซียนบุตรเลี้ยงวัยสิบหกปีนั่งทอดใจอยู่ จึงถามว่าดึกสงัดอย่างนี้ทำไมยังไม่นอน ลงมาอยู่ในสวนดอกไม้ จะคอยคู่กำลังมีรักหรืออย่างไร เตียวเซียนคุกเข่าคำนับอ้องอุ่น แล้วจึงว่า มิได้มาคอยใคร ตัวข้าพเจ้าเป็นทาสีที่ท่านเลี้ยงมาแต่เล็ก และให้หัดร้องรำมาแต่น้อย พระคุณท่านหาสุดมิได้ แอบเห็นท่านมีทุกข์จึงอยากสนองคุณท่าน มาดว่าชีวิตตัวเองจะตายกระดูกละลายเป็นผง ก็จะมิเสียดายชีวิต วันนี้เห็นท่านมีทุกข์ใหญ่หลวงเศร้าหมองยิ่งกว่าวันก่อน ข้าพเจ้าจึงตามมาดู เพื่อจะได้คิดอ่านสนองคุณท่านจนกว่าชีวิตจะหาไม่ อ้องอุ่นได้ฟังดังนั้นก็เริ่มมองเห็นอุบายที่จะขจัดตั๋งโต๊ะได้ จึงพาเตียวเซียนลูกเลี้ยงคนงามเข้าห้องหนังสือ ให้เตียวเซียนขึ้นนั่งบนเก้าอี้ แล้วตัวเองคุกเข่าคำนับเตียวเซียน หญิงสาวเห็นดังนั้นก็ตกใจ ลงจากเก้าอี้แล้วกอดขาอ้องอุ่นบิดาเลี้ยงเอาไว้อ้อนว่า ท่านคำนับข้าพเจ้านั้นมิเป็นการสมควร อ้องอุ่นจึงว่าทุกวันนี้ประชาราษฎร์เดือดร้อน ขอให้เจ้าช่วยธุระของแผ่นดินด้วยเถิด ว่าแล้วอ้องอุ่นก็ร่ำไห้พร้อมกับเล่าความในของสถานการณ์บ้านเมืองให้เตียวเซียนฟัง แผนการอุบายหญิงงามจึงได้อุบัติขึ้น ตั้งแต่วันนั้น อ้องอุ่นร่ำไห้ เตียวเซียนจึงว่า ข้าพเจ้าได้ออกปากจะเอาชีวิตทดแทนคุณท่านแล้ว ขอได้โปรดบอกเถิดจะให้ข้าพเจ้าทำสิ่งใด มัวแต่ร้องไห้จะแก้ไขทุกข์ของท่านได้อย่างไร อ้องอุ่นจึงว่า ทุกวันนี้แผ่นดินร้อนเป็นไฟ พระเจ้าเฮียนเต้นั้น อุปมาเหมือนหนึ่งฟองไข่ที่วางง่อนแง่นอยู่เหนือก้อนศิลา ปวงประชาราษฎร์อุปมาดังหยากไย่ใกล้กองเพลิง มิรู้จะตายเมื่อใด ตั๋งโต๊ะทำหยาบช้าจะชิงราชสมบัติ ไม่มีผู้ใดล้มล้างตั๋งโต๊ะได้ ด้วยตั๋งโต๊ะมีบุตรเลี้ยงชื่อลิโป้ มีฝีมือกล้าแข็งนัก พ่อหวังให้เจ้าช่วยกู้แผ่นดิน ทำให้ตั๋งโต๊ะกับลิโป้แตกกันเสียก่อน อันสันดานของคนทั้งสอง มักยินดีในสตรีรูปงาม ถ้าเจ้ายินดีร่วมทำงานนี้ พ่อแน่ใจว่า ปัญหาทุกข์ยากของแผ่นดินจะได้รับการแก้ไขในครั้งนี้เป็นแม่นมั่นเตียวเซียนพอรู้กลอุบายจึงรับปาก อย่าว่าแต่เสียตัวเพียงนี้เลย ถึงต้องตายข้าพเจ้าก็ไม่เสียดายชีวิต อ้องอุ่นจึงกำชับมิให้นางแพร่งพรายเรื่องนี้แก่ผู้ใด ถ้าเรื่องเกิดรู้ไปจะเป็นอันตรายแก่ชีวิต พ่อแม่ญาติพี่น้องในครอบครัวทุกคน เตียวเซียนจึงให้สัตย์ปฏิญาณ จะมิแพร่งพรายเรื่องนี้จนกว่าทุกอย่าง จะเสร็จสิ้น บทที่สิบ พลิกแผ่นดินด้วยอุบายหญิงงาม เริ่มต้นแผนการอุบายนางงาม อ้องอุ่นจัดเพชรพลอยกับทองคำให้ช่างประดับทำเป็นหมวกสำหรับลูกหลวง แล้วให้คนนำไปเป็นของกำนันแก่ลิโป้ ลิโป้เป็นคนโลภอยู่แล้ว ก็รับด้วยความยินดี ลอบมาหาอ้องอุ่นเพื่อแสดงความขอบใจ ระหว่างกินโต๊ะอยู่นั้นอ้องอุ่นป้อยอสรรเสริญลิโป้จนเคลิ้ม พอได้โอกาสก็ให้หญิงคนใช้ในบ้าน ประคองเตียวเซียนออกมา ลิโป้ตะลึงในความงามของเตียวเซียน ยิ่งรู้ว่าเป็นบุตรีของอ้องอุ่นก็ยิ่งลุ่มหลงประทับใจ ได้จังหวะอ้องอุ่นหลีกให้เตียวเซียน รินสุราปรนนิบัติลิโป้ ชม้อยทอดหางตาให้ลิโป้อย่างพิศวาส ถึงขั้นนี้อ้องอุ่นรู้เชิง จึงออกปากขอยกเตียวเซียนให้เป็นภรรยาน้อยของลิโป้ ขอฝากผีฝากไข้ในยามแก่เฒ่า ลิโป้ได้ฟังดังนั้นตื่นเต้นดีใจเหมือนปลาได้น้ำ ลุกขึ้นคำนับอ้องอุ่น บอกว่า ท่านเมตตาข้าพเจ้ายิ่งนัก หาพระคุณที่สุดมิได้ หากการข้างหน้าจะเป็นประการใด ข้าพเจ้าจะมิลืมพระคุณท่าน ลิโป้พูดเหมือนตอนที่ตนไปสวามิภักดิ์ เต็งหวน กับตังโตะมิมีผิด พูดเหมือนนักการเมืองที่กำลังจะได้รับผลประโยชน์จาก เมกะโปรเจกต์ รุ่งขึ้นอ้องอุ่นเข้าเฝ้าพระเจ้าเฮียนเต้ ได้พบกับตังโต๊ะ จึงคุกเข่าคำนับตังโต๊ะแล้วว่า ทุกวันนี้ข้าพเจ้าได้ดีมีสุขไร้ทุกข์ภัยอันตราย ก็ด้วยบุญของท่านสมุหนายกคุ้มครองอยู่ มิรู้จะหาสิ่งใดมาทดแทนคุณท่านได้ เวลาวันนี้ขอเชิญท่านให้เกียรติไปกินโต๊ะที่บ้านข้าพเจ้าสักคราวหนึ่ง พอตั๋งโต๊ะไปถึงบ้าน อ้องอุ่นให้การต้อนรับอย่างดียิ่ง คุกเข่ารินสุราเอาใจตั๋งโต๊ะ พร้อมกับสรรหาถ้อยคำสรรเสริญเยินยอตั๋งโต๊ะให้หลงไหล พอได้จังหวะจึงเชิญตั๋งโต๊ะเข้าห้องข้างใน ตั๋งโต๊ะไม่ได้สงสัยในตัวอ้องอุ่น จึงให้องครักษ์ถอยลงไปจากห้อง เมื่ออยู่กันสองต่อสองอ้องอุ่นทำกระซิบกระซาบว่า ข้าพเจ้าเห็นดาวประจำพระองค์พระเจ้าเฮียนเต้เศร้าหมองนัก แต่ดาวของท่านสมุหนายกกลับเปล่งปลั่งทอรัศมี ข้าพเจ้าวิเคราะห์ตามตำราโบราณแล้วเห็นว่า องค์ฮ่องเต้ยุวกษัตริย์น่าจะดับสูญ ราชสมบัติคงจะตกแก่ท่านเป็นมั่นคง ตั๋งโต๊ะได้ฟังแทนที่จะตกใจกลับปลาบปลื้ม จึงว่าถ้าข้าพเจ้าเป็นกษัตริย์เหมือนคำท่านทำนาย จะปูนบำเหน็จแต่งตั้งให้ท่านเป็นสมุหนายก อองอุ่นจึงให้เตียวเซียนออกมารำ รูปร่างอรชรอ่อนช้อยรำสวยนัก ขับกล่อมด้วยเสียงเพลง มีในว่า หญิงงามเหมาะจำเพาะทุกสัดส่วน สวยถนัดปากแก้มดังแต้มสี ฟันสาวเจ้าขาวราวมุกสุขใสดี ในโลกนี้หอมใดเท่าหอมนาง อันลิ้นเจ้าเร้าเสน่ห์เล่ห์กลนัก คมในฝักฟันได้ดังแผ้วถาง ใครหลงเล่นลองรักจักวายวาง สิ้นหนทางสิ้นชื่อ สิ้นชาติเอ่ย ตั๋งโต๊ะมัวเพลินหลงรักปักใจในความงดงามของเตียวเซียน จึงมิทันไหวตัว สังเกตพบความหมายคมลึกที่ถูกสอดแทรกซ่อนไว้ในเนื้อเพลง ได้แต่ออกปากชมว่าร้องได้ไพเราะนัก บอกว่าเคยเห็นหญิงงามมามากแล้ว ก็ไม่ติดใจเหมือนเจ้าเลย เตียวเซียนได้ทีก็ยิ่งทำมายาเย้ายวนยิ่งขึ้น อ้องอุ่นได้จังหวะคุกเข่าคำนับขอสนองคุณ ข้ายกเตียวเซียนให้เป็นศิษย์ของท่าน ตั๋งโต๊ะดีใจยิ่งนัก อ้องอุ่นจึงให้จัดข้าวของเสื้อผ้าอย่างดีให้เตียวเซียน เกณฑ์ผู้คนบ่าวไพร่ ตามขบวนส่งตัว อ้องอุ่นตามไปถึงทำเนียบสมุหนายก เตียวเซียนจึงตกเป็นภรรยาของตั๋งโต๊ะในคืนนั้น ขากลับอ้องอุ่นพบลิโป้ขี่ม้าถือทวนมากลางทาง ลิโป้ต่อว่าอ้องอุ่นที่ยกเตียวเซียนให้เป็นภรรยา เหตุไฉนถึงได้ส่งตัวนางไปให้แก่ท่านสมุหนายก อ้องอุ่นจึงพาลิโป้กลับไปที่บ้าน เล่าให้ลิโป้ฟังว่า ตอนกลางวันท่านสมุหนายกทราบข่าวว่าข้าพเจ้าจะยกเตียวเซียนให้แก่ท่าน จึงขอดูตัวเจ้าสาว ท่านสมุหนายกมีความพอใจ เวลานี้ได้ฤกษ์แล้ว ขอรับนางไปไว้เพื่อแต่งงานกับลิโป้อยู่กินตามประเพณี คิดดูเถิด ข้าพเจ้าผู้น้อยจะไปขัดท่านสมุหนายกได้อย่างไร ข้าพเจ้าจึงต้องส่งตัวเตียวเซียนไป ลิโป้จึงค่อยคลายโกรธ อ้องอุ่น ครั้นลิโป้ทราบว่าตั๋งโต๊ะได้หลับนอนกับเตียวเซียนจนสายยังไม่ตื่น ลิโป้โกรธจัด ได้จังหวะเผลอของตั๋งโต๊ะ ลิโป้จึงแอบไปพบนางเตียวเซียนในสวนดอกไม้ เตียวเซียนวิ่งเข้าซบอกลิโป้ ธรรมารยาร่ำไห้ฉอเลาะว่า จะขอลาตาย เพราะถูกตั๋งโต๊ะขืนใจ ลิโป้ยิ่งอึดอัด กาลเวลาผ่านไป ลิโป้กับตั๋งโต๊ะเริ่มห่างเหินกัน เตียวเซียนใช้มายาหญิง ยั่วให้ตั๋งโต๊ะกับลิโป้หึง ถึงขั้นแตกหัก เมื่อตั๋งโต๊ะเห็นลิโป้วางทวนไว้ ตะคองกอดเตียวเซียนในสวนตั๋งโต๊ะโกรธจัดคว้าทวนนั้นไล่แทงลิโป้ ลิยูมาห้ามไว้พร้อมกับเตือนสติตั๋งโต๊ะว่าการแตกหักกับลิโป้เพียงเพื่อหญิงคนเดียวหาควรไม่ สิ่งใดหนักเบาดีร้าย ท่านควรคิดให้รอบคอบ ยกตัวอย่างแต่โบราณ ครั้งชอซองอ๋องมีชัย ยอมยกหญิงงามที่ตนอยากได้ให้เจียวหยองแม่ทัพที่คุมกำลังไปตีเมืองสำเร็จ จนได้รับความจงรักภักดีด้วยชีวิตจากเจียวหยอง ลิโป้เป็นฐานอำนาจของท่าน การทำร้ายลิโป้ก็เท่ากับท่านทำร้ายฐานอำนาจของตนเอง จะทำให้การใหญ่ของแผ่นดินเสียหาย ตั๋งโต๊ะได้ยินดังนั้นถึงกับอึ้ง แต่ขอตรึกตรองดูก่อน ได้โอกาสจึงเรียกเตียวเซียนมาถามว่า มีความรักในตัวลิโป้หรือไม่ คิดจะยกนางให้ลิโป้ เตียวเซียนแซงร้องไห้ฟูมฟายน้ำตานอง พลางหยิบกระบี่จะเชือดคอตายให้พ้นอาย ตั๋งโต๊ะหลงใน กลของสตรี รับปากว่าเพียงแต่เย้าเล่น จะไม่ยอมเชื่อฟังคำลิยูที่ยกเตียวเซียน ให้ลิโป้ ฝ่ายลิยูเมื่อทราบว่าตั๋งโต๊ะเปลี่ยนใจถึงกับรำพันออกมาว่า พวกเราทั้งหลายจะฉิบหาย ก็เพราะอีนางเตียวเซียนคนนี้เป็นแน่แท้ ฝ่ายอ้องอุ่นก็เฝ้าคอยแย่กองไฟแค้นเพิ่มในใจลิโป้ เพิ่มมากขึ้นทุกวัน จนลิโป้คำรามออกมาว่า ตัวข้าพเจ้าเกิดมานี้มีฝีมือกล้าหาญ ไม่เห็นจำเป็นต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจของผู้ใด อ้องอุ่นหนุนส่งว่าฝีมืออย่างท่านไม่คู่ควรจะอยู่ให้ตั๋งโต๊ะใช้สอย อุปมาเหมือนหนึ่งแก้วตกไปอยู่ในมือวานอน ทุกวันนี้ ตั๋งโต๊ะคิดแย่งราชสมบัติ หากท่านกำจัดตั๋งโต๊ะได้ ท่านก็จะได้เป็นขุนนางผู้ใหญ่ มีชื่อปรากฏอยู่ในพงศาวดารในการขจัดทรราชศัตรูของแผ่นดินให้เลื่องลือสืบไป อ้องอุ่นจึงว่า ท่านคิดกู้แผ่นดินนั้นชอบแล้ว แต่เกรงว่า เราจะคิดการไปไม่ค่อยตลอด จะพากันตายเปล่า ลิโป้ชักกระบี่แทงข้อมือเอาเลือดใส่จอกสุราแล้วสาบานว่า ถ้าผิดคำขอให้ตายด้วยอาวุธ แล้วดื่มสุราจนหมดจอก ขอรับเป็นนอมินีร่างทรงไปฆ่าล้างตั๋งโต๊ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม suthichai live Plus ผมอ่านหนังสือดีๆให้ฟังทุกเช้าครับหกโมงครึ่ง ช่วงสัปดาห์นี้ช่วงเดือนนี้จะเป็นการอ่านสามก๊ก ในบทต่างๆที่น่าตื่นเต้นน่าสนใจ พรุ่งนี้เป็นบทที่สิบเอ็ด คนชั่วแม้ศพยังไม่มีให้เผา อืม โอ้ว่าอนิจจาเอ๋ย หญ้าเขียวขจีใบสดชุ่มอยู่ ไม่ถึงสิบวันพลันก็ตาย มันเป็นอย่างไรครับคนชั่วแม้ศพยังไม่มีให้เผา ต้องติดตามพรุ่งนี้ สุทธิชัยอ่านหนังสือดีๆให้ฟังหกโมงครึ่งทาง suthichai live ใน YouTube แห่งนี้ Facebook แห่งนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ